สวัสดีครับวันนี้มาลองดูโปรแกรม Lightwave กัน ก็เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเปิดโปรแกรมมันขึ้นมาเลย ยังไม่เคย ยัดโปรแกรมนี้ไว้ในเครื่องของตัวเองเลย ก็จะมาดูที่คอนเซปต์การใช้งานของมันว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งจะเป็นการแนะนำแบบพื้นฐานมากๆ ถ้าใครเคยเล่นเคยทำมาบ้างแล้วก็ ปิดคลิปได้เลย ไปดูโกโกริโกเกมกึ๋ยสนุกกว่า โอเค เปิดโปรแกรมมาแล้ว ลองปิดใหม่อีกที เปิดโชว์ ความเร็วในการเปิดโปรแกรม <laughs> แม่งไม่ต้องโหลดอะไรเลยเหรอวะ อ่ะ เปิดโปรแกรมมาแล้วก็ ปึ๊บ มาลองสร้าง primitive object primitive object หรือว่า object ขั้นพื้นฐานที่ทุกโปรแกรมจะมีให้ จะมีบอลมีดิส มีโคน มีแคปซูล มีนี่ มีเพียบ อะไรมั่งวะเนี่ย มันคืออะไร ไม่รู้ มันคืออะไร นี่มึงให้มาทำไมวะเนี่ย โอ้ ไม่เอา เอาบล็อกละกัน เราจะลองมาสร้างงานอย่างรวดเร็ว เพราะว่า YouTube ผมอัพได้เต็มที่ก็ 15 นาที 15 ก็ 15 ขี้เกียจไปทำอะไรมัน อ่ะ จะลองว่าให้เสร็จทุกขั้นตอนนี้มันจะทำทันหรือเปล่า อ่ะ พอดีเอาไมค์ไว้ใกล้คีย์บอร์ดเกะกะเวลาทำงานมาก <coughs> Lightwave เนี่ย ตอนแรกโปรแกรมตั้งแต่เริ่มสร้างขึ้นมาเนี่ย โปรแกรมมันจะมีแค่ modeler อย่างเดียว ซึ่งโปรแกรมนี้มีมาประมาณ 20 ปีละ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ ค่อนข้างนานมาก มีมานานมาก อยู่คู่โลก ไม่มีวันตาย แม้จะมี ทีมงานส่วนหนึ่งระเหตุออกไปทำโมโดออกมาแข่ง ก็ไม่รู้ว่าเป็นส่วนไหนส่วนเก่าส่วนใหม่ก็ไม่รู้ของมันเหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดจะหาคลิป Lightwave เนี่ยใน YouTube มันมีเยอะแยะของฝรั่ง ก็ลองหาดูได้ อันนี้ก็ทำแบบว่าแค่ให้เป็นตัวนะ อย่าหวังความสวยงาม จากอะไรในคลิปนี้ ไม่พอดีว่ามันไม่ซิมมิทรี สมมติว่า อันนี้เป็นตัวคนที่เราตั้งใจจะสร้างขึ้นมา หัวมัน ตัวมัน ก็เป็นโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งที่ ฆ่ามันไม่ยอมตาย โปรแกรมแมงสาบ ใส่ bone เสร็จแล้วทีนี้ก็ ใส่ weight กัน ใส่ weight ให้ bone มันยึดติดกับตัว polygon เมื่อทำการ set weight เสร็จแล้ว ส่งมันไป Layout ในส่วนของ Layout เนี่ย มันจะเป็นส่วนของการ Animate การ Face Up การใส่ Particle การทำนู่นทำนี่ต่างๆ ทำ Dynamic ต่างๆ เดี๋ยวตั้งค่ากล้องก่อน โอเค เลนส์30แล้วกัน อ่ะ ตั้งค่ากล้อง มุมนี้จะเป็น Camera View ส่วนมุมที่เหลือจะอะไรก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือก อันนี้ก็เป็น Cinematic View Convert ให้เป็น Bone Object เราก็จะมี Bone แค่นี้ง่ายๆ ลองใส่ Surface ให้มัน ดูใน Present เอาอะไรดีอ่ะ อันนี้ เพิ่มเติม เราอยากให้มันเห็นพื้นหน่อย กดเด้งสลับไปสลับมาระหว่าง Modeler กับ Layout ได้ป่ะ ตั้งชื่อ Surface ให้มัน กด Render ดูใหม่ มีเงา เพื่อความสวยงาม เพิ่มความดัดจริตให้มันนิดนึง โชว์ฟ็อกตรงไหนวะ ถ้าเกิด อ้าว มันมีติดเวท กลับไปแก้ บังอาจมาก กูให้กำเนิดมึงแท้ๆไม่รักดีมาติดเวท มา ติดได้ยังไงติดเวททำไม นี่ไง นี่ไง มนุษย์ติดเวท ลบซะ มันก็จะหาย ลบซะ มันก็จะหาย โอเค เซฟ หายละ อ่ะ ลอง animate ดู กล้องนี่เกะกะ ไอ้ไฟนี่เกะกะจริง animate แบบไม่ต้องพึ่ง IK เพราะเดี๋ยว IK เนี่ยมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งถ้า เราสนใจเนี่ยมาว่ากันต่อคราวหน้า หายละ อ่ะ ตะกี้มีอุปสรรคคือมีมารหมาในบ้านรบกวนการ ทำคลิปนิดหน่อย เราได้กำจัดมันออกไปแล้ว ทีผัวมาอยู่ไปนั่งนอกบ้าน เอาต่ออีกรอบนึงครับ พอดีตะกี้มีโทรศัพท์มาก็เลย กดหยุด record มันไว้ และพอคุยธุระเสร็จแล้วพอกด record ใหม่ คือเข้าใจว่ากดแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้กด มันก็เลย ที่ภาพไปซะยาวตะกี้ มันก็เลยไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา เหลือเพียงใจที่ว่างเปล่ากับฉันคนเดียวเท่านั้น มาดูต่อจากนี้ animate เสร็จแล้ว สมมติ animate เสร็จแล้วปุ๊บ นี่ซีนนี้เคยทำมาแล้วที่เป็นการสอนครั้งที่แล้ว มาถึงขั้นตอนการ render เอาให้ไวเดี๋ยวเวลามันไม่พอ ใส่ Shadow ให้มันหน่อย Output เป็นอะไรดีเป็น AVI Option เป็น Codec เป็น Microsoft Video 1 โอเค แล้วก็กด Render 4 มันออกไปเลย 32 เฟรม Yes Yes นั่งรอมาสักครู่ โปรแกรมนี้มันดี มันจะ render ไว อ่ะ เสร็จแล้ว มาดูที่หน้าจอ ก็ งานของเราก็จะออกมา ครับผม ปาบ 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 นี่ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆ ใน การทำงานของในโปรแกรม Lightwave ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมาเพิ่มเติมเรื่องรายละเอียดกัน อยากสนใจเรื่องอะไรก็สอบถามกันเพิ่มได้นะครับ สวัสดีครับ